เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามากินไอ้ อาหารลดน้ำหนักเด้อ ลดน้ำหนักจั่งใดล่ะ ว่าสิเฮ็ดอบผักนี่ล่ะครับพี่น้องนะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม นี่ก็สิเป็นเอ่อบักบักบักเขือยาว <coughs> กับผักกาดดอกพอดีไปบิณฑบาตกับพระเพิ่นมาได้มื้อเช้านี่ก็เลยว่าสิมาลองเอ่ออบกินนะครับก็มีหลายอย่าง <coughs> มีปลาหมึกนำเดี๋ยวเอาให้เบิ่งเด้อสำหรับนี่ก็ปลาหมึกนะครับปลาหมึกเอ่อไปซื้อมาไอ้เท่าไหร่แล้วเนี่ยพอดีไปซื้อปลาหมึกมาไปซื้อปลาหมึกมาสามตัวสามตัวโลหนึ่งโลหนึ่งก็ร้อยสี่สิบบาทนะครับหมึกหมึกแบบนี้ไปเดี๋ยวนี่เบิ่งเด้อเอ้มึงปลาหมึกกูก็เต็มไปเบิดละบัดนี้อืมวางทับๆกันไปเอ้ามีทั้งแบบต้มแบบตากแดดเดียวเด้นี่พี่น้อง ผมเอาแบบต้มก่อนต้มแล้วก็มีทั้งต้มทั้งตากเอาลองเบิ่งหมูก็ล่นเอเลงสิล่ะอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวแล้วๆเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับสำหรับการอบอบเอ่อแนวกินนี่ตรงนี้เฉพาะมะเขือกับปลาหมึกเท่านี้ผมใช้เวลาไปสิบห้านาทีแล้วก็ไฟอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้านะโอเคเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับได้เวลาได้นี่ไอ้หม้อลมร้อนเฮาหม้ออบตัวนี้แล้วแล้วได้เวลาแล้วไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับพี่น้องเอ่อเมนูอิหยังก่อนปลาหมึกอบผักเนาะโอเคไปเรียบร้อยปึ๊บแม่มึงแบบนี้ปลาหมึกโอเคโอเคงามอยู่ไปเดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งนะครับพี่น้องอืมหลังจากซิมแล้วก็ใครจะกินก็กินอ่ะกูไม่กินนะครับ